สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบ๊อบวรากฤษนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อปไนกี้นะฮะอยู่ที่ช็อป Nike Flagship ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้เราจะมาจัดชุดนะครับ How to ว่าแต่งชุดไนกี้ยังไงให้ไม่กีฬาจ๋าละกัน ให้แบบเฮ้ยมึงกำลังจะไปสวนลุมใช่ไหมเฮ้ยมึงกำลังจะไปเล่นบาสใช่ไหมเฮ้ยมึงกำลังจะไปเตะบอลหรือเปล่าช็อปที่นี่เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือบอกเลยว่ามีความเป็นแฟชั่น มีความเป็น streetwear มากๆ เดี๋ยววันนี้บ๊อบบี้จะลองมาจัดสัก สาม ชุดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเราจะทำยังไงที่แต่งตัวไนกี้ครบชุด แล้วออกมายังมีความแฟชั่น ไปเที่ยวไปเอี้ยวสาว ไปเกี่ยวสาวได้อยู่นะครับไปกินเหล้าหล่อๆได้นะครับ ไปเดินสยามเท่ๆได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยไป อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะครับ ซึ่งลุคนี้จะขอตั้งชื่อว่าลุครักโลกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารองเท้าที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นคอลเลกชัน Move to Zero ที่เป็นคอลเลกชันที่ Nike เนี่ยเหมือนเขาจะพยายามรักโลกมากที่สุดด้วยการเอาสิ่งเอาวัสดุรีไซเคิลหรือว่าในกระบวนการขั้นตอนการทำเนี่ยพยายามให้มีเศษขยะที่เหลือจากการผลิตเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็ตามมาด้วยกางเกงนะครับ sweatshort นะครับ สีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับเป็นสีพาสเทลสีเขียวอ่อนนะครับ ก็มันดูเป็นลุคแบบเขาเรียกอะไร earth tone นะครับ แล้วก็ครั้งนี้จะมีเป้มาด้วยนะครับ ซึ่งเป้เนี่ยคือไม่มีอะไรเลย แต่ว่าแม่งสวยมากๆ เห็นแล้วแบบแม่งสวยอ่ะ สวยมากอยากได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป้ของ ไนกี้นะครับ ซึ่งสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบ off-white นะครับ แล้วก็จะมีคลิปสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเข้ากับธีมนะครับ สีเขียว สีขาว สีเทา แล้วก็สีรองเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มีฟังก์ชันอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูลุคที่สองกันได้เลยไป กลับมาพบกันกับลุคที่สองนะครับ ซึ่งลุคนี้จะขอตั้งชื่อว่าลุคโจรขโมยหัวใจแล้วกันนะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยคือเสื้อนะครับเป็นเสื้อลายทางขาวดำนะครับ ก็เป็นเสื้อคล้ายๆเหมือนคนคุกหรือโจรแล้วกัน แล้วก็กางเกงนะครับ ก็จะเป็นกางเกงที่แบบเฮ้ยดูพร้อมวิ่งนะครับ ขโมยหัวใจสาวๆนะครับ ก็มีความสบายแล้วก็มีความเท่นะครับ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยดีมากๆ ส่วนรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ที่โอ้ยใส่สบายมาก คืออยากจะวิ่งออกจากร้านพร้อมกับรองเท้ารุ่นนี้ไปเลยจริงๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือหมวกนะครับ มันคือ option ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราถอดเนี่ยมันก็อาจจะดูอาจจะมีความกีฬาอยู่ แต่ว่าพอใส่หมวกเนี่ยซึ่งมันเป็นหมวกหมวกทรง five panel ที่เป็นหมวกคล้ายๆหมวกสเก็ตนะครับ แล้วดันมี option คือเหมือน มีช่องซิปอยู่ที่ข้างๆอ่ะทั้งสองข้าง นะครับ มี option ที่ช่องซิปทั้งสองข้างยิ่งเอ้ยทำให้มันดูมีความเป็นแฟชั่นแบบจ๋ามากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออชื่อนี้แหละแบบ โจรขโมยหัวใจนะครับ น่ารักน่ารักเหมาะกับบ๊อบบี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าถ้ามันขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปเนี่ย มันก็จะอาจไม่ได้ทำให้ลุคนี้มันดูมีความเป็น casual หรือมีความเป็นแฟชั่นมากเท่านี้นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังมีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันในเมืองไทยสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นทางการ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชุดสามกันได้เลยครับ กลับมาพบกับลุคที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นลุคสุดท้ายสำหรับวันนี้ด้วย ซึ่งลุคนี้เนี่ยจะขอตั้งชื่อว่า ชื่อว่าลุคไนกี้ที่ไม่ใช่ไนกี้ละกันนะ ก็หลักๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสื้อตัวนี้คือเห็นตั้งแต่ตอนที่เราเดินอยู่ทั่วร้านแล้วว่าเฮ้ยตัวเนี้ยแม่งดูไม่ใช่เสื้อไนกี้เลยอะแล้วมันสวยมาก ซึ่ง มันไม่ได้มีโลโก้ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกเลย ถ้าสังเกตคือด้านหลังก็ไม่มีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า cutting เนื้อผ้าที่ใช้อ่ะมันเป็นเหมือนพวกเสื้อของ Essential หรือเสื้อของ Kanye นะครับที่ออกมาแล้วก็mood โทนสีเนี่ยคือ คือชอบมากๆอ่ะมันเป็นสีที่เราหาไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็กางเกงนะครับกางเกงเนี่ยมันเป็นกางเกงของแบรนด์จอแดนที่ทำออกมาแนว military นะครับเหมือน techwear มีกระเป๋านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเอ่อแล้วก็พอดีเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเหลือแค่ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ไซส์เล็กสุดน่าจะประมาณ L หรือ เอ็กซ์ แอล ซึ่งมันใหญ่มากๆ มัน over มากๆเอ่อเราก็เลยต้องหาเสื้อไซส์ตัวที่มันใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะรับเข้ากับกางเกง ที่ไม่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยกางเกงมันใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็มีรองเท้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยก็จะเป็นรองเท้า Air Force One ที่แน่นอนเป็นคลาสสิกอยู่แล้วเป็นสีขาว แล้วก็เป็นตัว Pride Month ด้วยนะครับ ก็เพื่อให้มันดูbasic ดูชิลๆเข้ากับความใหญ่ความ oversize ของเสื้อและกางเกงให้เหมือนว่าเฮ้ยเราไปชิลๆแถวบ้านนะ แต่ว่าก็เป็นลุคที่เท่พอที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะครับ ก็วันนี้ทั้งหมดก็มีเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ สามลุคสามสไตล์กับ Nike Thailand Flagship ที่สยามเซ็นเตอร์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคย ลองมานะครับ ก็ลองแวะมาดูได้ มี option อะไรหลายหลายต่อหลายอย่างมากนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมา แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับลด ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในสิ้นเดือนกันยายนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วรีบๆมาได้เลย วันนี้บ๊อบบี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ